ฉันอดทนทำงานหนักเพื่ออนาคตของแก ถ้าทำดีไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเป็นลูกของฉัน ครั้งต่อไปนะ ฉันจะเล่นงานแกหนักกว่านี้ ปรับปรุงตัวซะ แกรู้ใช่ไหมว่าแกทำผิดอะไร
ผิดที่เป็นลูกพ่อไง พ่ออยากตีก็ตีเลย ไหนๆก็ตีมาตลอดอยู่แล้วนี่ ตีให้ตายไปเลย
เฮ้ยภูมิ ถ้าทำดีไม่ได้นะ ก็ไม่ต้องมาอยู่บ้านนี้ ครับ สวัสดีครับท่าน อ๋อ ครับครับเรียบร้อยแล้วครับ ผมแก้แบบเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ก็แก้เติมนิดๆหน่อยๆครับ รับรองครับไม่มีที่ติเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งเดี๋ยวนี้เลยครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ รัศมี เธอก็อีกคน วันๆน่ะ ดูแต่ละคร หัดทำอะไรให้มันมีสาระซะมั่ง หรือไม่อ่ะ ก็ดูแลลูกให้มันดีกว่านี้
หวาน ถ้าหวานเห็นอะไรเกี่ยวกับภูมิอีกอะหวานต้องบอกพี่ก่อนนะ ถ้าคราวนี้มันโดนพ่อตีแล้วก็ภูมิตายแน่ๆ ถ้างั้นเดี๋ยวหวานไปดูร้านก่อนละกัน